วันนี้ผมได้มาเปิดซีรีส์ใหม่ One Block โดยที่ทั้งผมนั้นหาหมูหาวัวทำอะไรที่ท้าทาย และอย่างสุดท้ายคือการสร้างบ้านใน อี พี นี้ อี พี เดียวนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมกันด้วยนะครับ ช่องผมจะได้ไปถึง สองพันหนึ่งร้อย sub และเราก็ไปดูกันเลยนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับผม โดยผมจะขุดบล็อกแรกกันเลย แล้วผมก็พยายามที่จะขุดบล็อกดินกันนะครับ ยาวๆเลย จนกระทั่งผมไปเจอกล่องนะครับผมเย่ๆแล้วผมก็พยายามที่จะเพิ่มพื้นที่ให้กับ One Block ของเราก่อนที่จะไปเปิดกล่องนั่นเองครับ แล้วมาดูกันซิว่าข้างในจะเป็นอะไร แค่ขนมปังแล้วก็สมุดสองเล่มอืมแล้วผมก็ขุดต่อไปยาวๆเลยนะครับผมจนมันขึ้นอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนเป็นบอกว่ามันจะมาเป็น list นะครับผมแล้วก็โฆษณาช่องตัวเอง เยี่ยมจริงๆ แล้วผมก็เริ่มจะคิดใหญ่โดยการที่ผมเนี่ยจะกระโดดลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อเพิ่มให้ดินเนี่ยมันแบบมันอยู่ด้านล่างนะครับ มันมีระดับชั้นมากขึ้นเนาะแต่อย่างแรกผมจะต้องเก็บของกันก่อนเลย แล้วก็ลงไปเลยครับผมดูซิว่าจะได้หรือไม่ แล้วก็รอผมตายนะครับผม ไหนดูซิว่ามันสำเร็จหรือไม่ เฮ้ยสำเร็จครับผม หลังจากนั้นผมก็ไม่รอช้าที่ผมจะฟาร์มดิน เพื่อที่ผมจะได้เอามาเพิ่มชั้นเลยนะครับผม ฟาร์มเสร็จก็วางไป แล้วก็วางพื้นที่กันเพิ่มเลยนะครับผม แล้วผมก็วางพื้นที่เพิ่มพร้อมกับทุบบางส่วนเพื่อให้มันอยู่ในระดับเดียวกันนะครับผม แล้วผมก็ฟาร์มกันต่อเลย แล้วผมก็ฟาร์มของแบบยาวๆเลยนะครับผม จนกระทั่งผมลืมไปเลยว่าผมมีไม้เยอะขนาดนี้ ผมก็ craft โต๊ะ craft สิครับผม ซึ่งจุดประสงค์ที่ผมทำเนี่ยก็เพื่อผมจะทำที่ขุดไม้นะครับ เพื่อที่จะเอามาขุดไอ้เจ้ากระดูกเนี่ย แต่ผมทำไม่ได้นะครับ ก็เลยทำแค่เอา stick มาขุดพอ แล้วหลังจากผมขุดเสร็จเนี่ย ผมก็ขุดยาวๆ พร้อมกับเพิ่มพื้นที่ของ one block ของผม พร้อมกับทำให้พื้นที่เนี่ยมันราบนะครับผมก่อนที่จะไปขุดต่อยาวๆนั่นเอง แล้วผมก็มา craft ที่ขุดไม้พร้อมกับมาขุดต่ออีกนั่นเองครับผม แล้วหลังจากผมขุดมาสักพักในที่สุดผมก็เจอหมูครับผมโหเป็นสัตว์ตัวแรกในโลก one block เลยนะครับเนี่ย แต่สักพักหนึ่งผมก็ขุดเจอวัวต่ออีกนะครับผม โคตรโชคดีเลยได้สัตว์สองชนิดอยู่ในโลก one block แล้วตอนนี้ และช่วงต่อจากนี้ผมก็แค่ขุด แล้วก็ปลูกเชอรี่ แล้วก็เก็บของ แล้วก็ขุดมีอยู่แค่นี้เลย แล้วหลังจากผมขุดมาสักพักนะครับ ผมก็เจอกับวัวเห็ดนะครับผมเป็นตัวอาหารชั้นดีเลยนะครับ แล้วผมเนี่ยก็เริ่มคิดว่าผมเนี่ยควรจะสร้างบ้านได้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว แต่อยู่ดีๆก็เจออะไรสุดแปลกนะครับผม อันนี้แปลกจริงๆนะ คือมันมันขุดเองอะแบบนี้เลยอะโคตร what the hell อะซึ่งมันก็ช่วยทำให้ผมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องขุด แล้วก็มีเวลาในการสร้างบ้านมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าแบบโคตรแจ่ม แล้วผมก็จะมาเพิ่มพื้นที่กันก่อนเลยนะครับผม แล้วหลังจากผมเพิ่มพื้นที่อย่างหนำใจแล้ว ผมก็จะสร้างบ้านกันเลยนะครับผม แล้วผมก็วางพื้นด้วย slab นะครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มเสาทั้งสี่ด้านของบ้านนะครับผม หลังจากนั้นก็วางหลังคานะครับ สร้างประตูแล้วก็ตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับบ้านในโลก One Block นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องผมจะได้ไปถึง สองพันหนึ่งร้อย sub และถ้าผมไม่กดล่ะครับ ถ้าคุณไม่กด คุณก็กลายเป็นกบ
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回。